หลังจากที่เราได้ลงพื้นที่เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับแอพพลิเคชัน NZ Chat กับน้องๆที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปฟังความคิดเห็นของน้องๆ ว่าน้องๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับแอปพลิเคชันของเราอย่างไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชะอำ เอ จี ศูนย์ ห้า อย่าลืมมาเชียร์หนูและมาโหวตหนูในแอป NZ Chat หนูจะคว้ารางวัล NZ Chat ให้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมมานำเสนอแอป NZ Chat นะครับ มันก็สามารถคุยได้ เราเขย่าหาเพื่อนได้ แล้วก็โพสต์แล้วก็ประชุมเนี่ยครับ มันก็สามารถ แล้วก็ตอนนี้เขาก็พัฒนาอยู่นะครับ ก็สามารถวันข้างหน้าก็สามารถลงตะกร้าอย่างรีวิวแล้วก็ขายของได้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ เข้ามาโหลดแอป NZ Chat นะคะ เข้ามาโหลดกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมโหวตให้หนูนะคะ เอ จี ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ตาหวานค่ะ ขอบคุณค่ะ
และในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้แล้วนะคะ ที่เราจะได้รู้ว่าใครจะได้เป็นขวัญใจ NZ Chat คนต่อไป อย่าลืมไปโหวตให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆนะคะ